ไอ้ตอนนั้นพลังชั่งกิโลได้กี่ร้อยนะตอนนั้น
ฮะ
ไอ้เชือกเปล่าเลย
เนี่ย โอ้ ชั่งรวม
อ๋อ
ใส่ไปรวมกันหมดเลย ได้กี่ตันไม่รู้ 2 ตันหรอมั้ง เกือบ 2 ตันกว่า เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วเบรกอีก เอ้ยอันนี้ เบิร์ดคืน
ทำเบรก
นะบิดเตอร์โรซี่นะ
ทำเบรกใหม่ ชาวตรัวซีโอ้ย บ้านเรามาเที่ยวนะ
โรซี่กลางแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งครับ โอ้ไม่ได้ลงหลายวันแล้ว เสร็จแล้วครับป๋าสุ โอ้ มีเสริมครับ มีเสริมให้ จงอาง เรียบร้อยครับ เหลือซ่อมเบรกครับท่านผู้ชมโอ้เบรกเขาหนาอยู่
เรียกว่าอะไร
เลยตา ซ่อมโอ้ย
ใจ
อ๋อรีบรถ เยอะตะมูล อ๋อ ช่างนี่หมดเท่าไหร่นี่ ฮะ ค่าเหล็กอ่ะ
เหล็กหมด 15,000
ใช้เหล็กเก่าด้วยท้ายเก่า
เอ๊ะ อยู่เอาอีก
แล้วเจ้าของเขาได้มาไหม
ไม่มาเลยนี่
โอ้
ไม่มีเบอร์โทรด้วย
นี่ครับ เชื่อมปิดแล้ว ทำสีมาแล้วก็ใส่รากฝุ่นนี่แจ้วเลย
โอ้โหมาเอิดเลย
ป๋าสุเวอร์ชั่นใหม่ ป๋านี่ทำ มือออยกี
ตรอยตาตรอย
รือ เบรกได้เนี่ย
มุกูวาง นี่มันเมียนไอ้เธอเตอโอนมูวางวางเลยโอนรือลิง ตังค์ยังไม่ได้ ทำเล่นๆ
ทำเล่นเจ้าของรถก็ไม่รู้ว่าจะ
<laughs>
ทำว่า
เนี่ย กลัวเจ้าของก็ไม่เจอไงนั่นนี่
ค่าเหล็กหมดไป 15,000 โอ้แจ๋วเลย ได้กระบะใหม่ครับ ทำสีไปก็สวย พื้นใหม่ ใครรับเหมาสีล่ะช่าง
เห็นว่าช่างออด
โอ้ช่างออดอ่ะ
ช่างออดอย่าหัวหน้าติ๊ก
แล้วเขามาเอาไปวันไหนอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่เห็นหน้าเจ้าของรถก็ไม่เห็น
ยังไม่ อ๋อยังไม่เห็นหน้าเจ้าของ เจ้าของเกี่ยวแต่หญ้า
แย่เลยครับ ต้องทำดีแล้วเจ้าของไม่มา
พื้นใหม่ครับ
การที่มือจะได้ดีมือแบบตรง มือนั้น แบบตรงตรงเนี้ยกำ แบบดี ชีนานะตัว
เดี๋ยวไปเอารถมาให้ช่างรื้อดูครับ ล้อหน้าเนาะ
เออเกินเยอะ
รื้อล้อหน้าก่อน
เนี่ย รอไหนกันหรือเปล่า
แต่ก็ไปเจี๊ยบไปเจี๊ยบต้อง มุกร้อยเลย
มันไม่รู้เลย
ก็ยิงเลิงไม่ได้เองนะ
ตรงไอ้ปรึกไหม
มัดบันมือ นู่
โอ้สวย
มันตรงนี่
นี่ ยี่ไว้ตะเกียบกันยื้อไว้ตรง
โกร
ห่วยมันเป็นอย่างหมดเข้าวะ ก็แม่นอยู่เลย
ไหนไฟเมื่อไรจะใส่ใหม่อ่ะฮะ
ไฟอะไร
ไปท้ายอ่ะ
โอ้ไงเขาทำสีก่อนเลยเนาะ
เอ้ยยา โทรหาเจ้าของยัง
ยังเลยยังไม่มีเบอร์ มีเบอร์ไหม
มี
บอกว่ามาบอกมา
แล้วหูช้างอ่ะ
เป็นไง มุดใหม่แล้ว
โอ้แจ๋วเลยงั้นอ่ะ โอ้เมืองเกลือ
ของมาเอ้ย แอบทำคนเดียวนี่
โอ้ปีนี้ป๋าสุนี่แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวโทรหาเจ้าของรถก่อน เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ติดตามเจ้า อะไรอ่ะเนี่ย145ของป๋าสุ เสร็จเรียบร้อยครับเหลือทำสีครับ เดี๋ยวเราจะไปดูมือสมัครเล่นทำสีกันนะครับ ช่างออส ช่างติ ช่างปาล์มด้วย เดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวรอทำสีก่อนครับท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ